สวัสดีค่ะ โค้ชโป้งจังยังไงก็สำเร็จค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ 4 แล้ว ใครที่พลาดคลิปที่ 1 2 3 นะคะ พอดีมันต่อเนื่องกันก็แนะนำให้ดูทั้งคู่นะคะดูให้ครบนะคะ ทีนี้ในส่วนของตัวคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็นการสอนนะคะ การตลาดผ่าน Facebook แบบไม่เสียเงินนะคะ ซึ่งในคลิปที่ 3 เนี่ยเราได้สอนไปแล้วถึงเรื่องของการเพิ่มเพื่อนโดยการเพิ่มจากเพื่อนร่วมคือเพื่อนของเพื่อนนะคะที่อยู่ใน Facebook นะคะแล้วแนะนำขึ้นมาแล้วเราก็เพิ่มเพื่อนที่ตรงกลุ่มเป้าหมายนะคะ หลักๆเลยก็คือเราจะมีเพื่อนใน Facebook ให้เยอะที่สุดนะคะ โดยที่เพื่อนนั้นต้องตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่อาจจะเป็นลูกค้าของเราได้ เราต้องรู้นะคะว่าลูกค้าของเราเนี่ยเขาเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ ช่วงอายุเท่าไหร่ ลูกค้าของเราจะเป็นคนแบบไหน มีไลฟ์สไตล์ยังไง มีชีวิตยังไง กินอะไร เที่ยวอะไร บิน เวลาบินใช้สายการบินอะไร เวลาเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลไหน เป็นคนยังไง ชอบใช้แบบไหน ชอบใช้อะไรนะคะ อันเนี้ยเราต้องวิเคราะห์ขึ้นมาก่อนนะคะ ว่าสินค้าของเราเนี่ยกลุ่มลูกค้าจะเป็นใครนะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเพิ่มเพื่อนนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มเพื่อนโดยที่อันเนี้ยเป็นคนไม่รู้จักเราเลยนะคะ ไม่เคยรู้จักกับเรามาก่อน ทีนี้เราต้องตีโจทย์ให้ออกก่อนว่าลูกค้าเราเนี่ยนะคะเขาจะแบบไปใช้อะไรไปกินอะไรนะคะ บินสายการบินไหนไปทำอะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันมีแฟนเพจหมดเลยนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ ก่อนอื่นก็คือเราจะเปิด Facebook และเราก็จะกดค้นหาข้างบนนี้ และเราก็ จะคิดว่า ลูกค้าของเราอ่ะเขาจะไปใช้บริการแฟนเพจไหนบ้าง เข้าไปดูแฟนเพจไหนบ้าง ไป กดแฟนเพจไหนบ้างนะคะ อยากสมมุตินะ สมมติว่าเป็นโรงพยาบาล เราก็ลองจินตนาการดูว่า ลูกค้าของเรานะคะเขาจะเวลาเขาเจ็บป่วยเขาจะไปโรงพยาบาลไหน หรือว่าเขาบินสายการบินอะไรพักโรงแรมอะไรแล้วก็เลือกดูนะคะ สมมุตินะสมมติ ว่าโป้งบอกว่าโป้งอยากได้กลุ่มคนผู้หญิงเนาะส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะไปที่ไหนกัน ผู้หญิงชอบสวยงาม สมมุติว่าโป้งไปหาโรงพยาบาลยันฮี นะคะ ก็ต้องขออนุญาตโรงพยาบาลด้วยนะคะ อันนี้เพื่อการศึกษานะคะ เราก็กดเข้าไปที่ Facebook ของโรงพยาบาลนะคะ หรือ Facebook ของแฟนเพจนะคะ สินค้าหรือว่าการบริการหรือแฟนเพจอะไรที่ลูกค้าเราน่าจะเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ เข้าไปที่ Facebook เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปอ่านโพสต์สังเกตนะคะ โพสต์ต่างๆมันจะมีคนกดไลค์อยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็ไปอ่านโพสต์ในแฟนเพจนั้นเนี่ยมันจะมีคนกดไลค์มีแสดงความคิดเห็นใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปดูความคิดเห็นทีนี้ อยากสมมุติว่า ความคิดเห็นนี้สังเกตมีความคิดเห็นแล้วก็โพสต์นี้นะคะ โพสต์นี้มีความคิดเห็นแล้วก็มีคนกดไลค์แล้วก็กดเข้าไป สังเกตนะคะ มันจะมีคนแสดงความคิดเห็นนะคะ เราสามารถที่จะจิ้มไปที่รูปเขาเห็นไหมคะ เราก็จะสามารถที่จะ เห็นชีวิตประจำวันนะคะ เห็นอะไรต่างๆของเขา เราก็จะดูได้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกับเขา หรือว่าเราจะกดย้อนกลับ สมมติกดย้อนกลับไปก่อนนะคะ ทีนี้เห็นตรงตัวเลขไลค์ไหมคะ ตรงตัวเลขไลค์ข้างบน ถ้าเรากดตัวเลขไลค์นะคะ นี่ก็จะมีคนขึ้นมาเต็มเลย แล้วก็ดูโง่เฮงค่ะ ดูว่าคนไหนที่พอจะเป็นลูกค้าเราได้ แล้วก็กดเข้าไปที่รูปของเขา นะคะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ไปเลื่อนดูประวัติของเขานะคะ ว่าควรจะเป็นลูกค้าเราไหมนะคะ เป็นลูกค้าเราได้หรือเปล่านะคะ ถ้าเกิดน่าจะเป็นลูกค้าเราได้เราก็กดเพิ่มเป็นเพื่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เราก็กดย้อนกลับไปหาใหม่ แค่นั้นเองค่ะ ก็คือพูดง่ายเราก็จะได้เพื่อนที่นะคะ ไม่ได้เคยมีความสนิทสนมกัน ไม่เคยรู้จักกัน ไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนนะคะ แต่เป็นคนที่ไปชื่นชอบนะคะ เรื่องราวต่างๆในแฟนเพจต่างๆนั่นเองนะคะ หรือเป็นลูกค้าของแฟนเพจอื่นๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเพิ่มเพื่อนวิธีที่2ค่ะ